สวัสดีค่ะ นันทวันหาญดีนะคะ เป็นอุปนายกสมาคมเกษตรกรรมทางเลือกฉะเชิงเทรานะคะ อีกบทบาทหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายส่งเสริมของกลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตค่ะ ก็เป็นมุมที่อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ของการลดความรุนแรงต่อผู้หญิงนะคะ งั้นประสบการณ์ของการต่อสู้ของกลุ่มผู้หญิงที่นี่เนี่ย ก็คือการที่ทำให้ผู้หญิงได้มีโอกาสเข้าถึงพื้นที่การเรียนรู้ เข้าถึงความรู้ที่จะทำให้ผู้หญิงมีความสามารถในการวิเคราะห์ทำความเข้าใจปัญหาของตนเอง มีความรู้ความมั่นใจที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกับครอบครัวและชุมชน ประเด็นที่ผู้หญิงที่นี่ลุกขึ้นมาขอมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและได้รับประโยชน์จากการพัฒนาโดยเฉพาะโอกาสที่ผู้หญิงจะได้รับการพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มีความรู้ให้มีความสามารถในการที่จะดำเนินกิจกรรมในการที่จะแก้ไขปัญหาของตัวเอง งั้นสิ่งที่ผู้หญิงที่นี่ได้ตัดสินใจสร้างพื้นที่การเรียนรู้และร่วมมือกันในการที่จะสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มผู้หญิงที่จะดูแลและช่วยเหลือกัน ทั้งเรื่องของกำลังใจ ทั้งเรื่องของมุมเศรษฐกิจ โดยการสร้างกองทุนที่จะพัฒนาผู้หญิง ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองนะคะ โดยการรวมกลุ่มกันทำเรื่องกลุ่มออมทรัพย์ ซึ่งเป็นแนวทางในการที่จะทำให้ผู้หญิงเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการการเงิน ให้ความสำคัญเรื่องของการประหยัดและการอดออม งั้นกองทุนที่ผู้หญิงได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาเนี่ยได้ทำให้เกิดกองทุนที่มันเติบโตขึ้นพร้อมๆกับความรู้ในระบบการบริหารจัดการ และใช้ความรู้เหล่านี้เนี่ยไปในการแก้ไขปัญหาของครอบครัวตัวเองทางด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนในการประกอบอาชีพ เรื่องของการดูแลเรื่องการเจ็บป่วย แล้วก็เรื่องของการพัฒนาศักยภาพของผู้หญิงที่มีโอกาสได้เรียนรู้ แล้วก็ได้รับการพัฒนาความรู้ในอย่างต่อเนื่อง จากการลงมือปฏิบัติจริง และการเข้าไปมีส่วนร่วมเรียนรู้เนี่ยในพื้นที่ ในระดับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องกฎหมายประเด็นเรื่องสิทธิของผู้หญิงสิทธิของเกษตรกรงั้นในแนวทางแบบนี้เนี่ยทำให้ผู้หญิงเกิดความมั่นใจ แล้วก็ สามารถที่จะ ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้ชายหรือ เพื่อนสมาชิกในชุมชนเนี่ยแล้วก็ได้รับการยอมรับจาก เพื่อนในฐานะสมาชิกและกรรมการ งั้นภาพของการทำงานร่วมกันทั้งหญิงและชายที่นี่เนี่ย ที่ให้ความสำคัญเรื่องของความรู้ความสามารถ ไม่ใช่เรื่องของการแบ่งแยกเรื่องเพศเนี่ยก็คือเรื่องของการผนึก กำลัง ความรู้แล้วก็ความร่วมมือของคนในชุมชนในการที่จะแก้ไขปัญหาของครอบครัวแล้วก็ชุมชนของตัวเองเนี่ย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทำให้ทุกคนเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนด ทิศทางและแนวทางการพัฒนาที่ทำให้ครอบครัวและชุมชนเข้มแข็งและพึ่งตัวเองได้อย่างยั่งยืน